รู้ไหมจิ้งจกกลัวสิ่งนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการที่จะไล่จิ้งจกไม่ให้มากวนใจเรานะคะ และสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ มีติดบ้านกันอยู่แล้วนะสำหรับล้างแผลปกตินี่เลยค่ะ อย่างที่สองจะเป็นยาหม่องน้ำหรือว่าเป็นพิมเสนน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ คนชอบแต่จิ้งจกไม่ชอบค่ะ และสิ่งที่สามนะคะ นั่นก็คือมะกรูด ซึ่งตอนนี้ก็หาได้ง่ายมากๆนะคะ บ้านใครที่ปลูกก็เยอะเลย หรือว่าถ้าต้องซื้อก็ราคาไม่แพงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ก็ให้เราหาถ้วยเป๊กแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีก็ใช้ประมาณครึ่งถ้วยกาแฟค่ะ เราก็จะนำแอลกอฮอล์นะคะ เทใส่ลงไปได้เลย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พิมเสนน้ำหรือยาหม่องน้ำหนึ่งขวดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นขวดเล็กขวดหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเป็นยาหม่องน้ำก็ใช้ประมาณหนึ่งฝาค่ะ เทผสมลงไปได้เลยค่ะ และอย่างที่สามนั่นก็คือมะกรูดนะคะ มะกรูดตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เฉพาะผิวของมะกรูดเขาเท่านั้นนะคะ ก็ให้เราตัดบริเวณผิวมะกรูดออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นหอมของมะกรูดขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้คนจะชอบแต่ว่าจิ้งจกไม่ชอบแน่นอนค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นในลักษณะฝอยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือฟอกกี้นี่เองค่ะ จะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดเลยนะคะ เราก็จะนำมาเทลงในขวดสเปรย์หรือขวดฟอกกี้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำเปลือกของมะกรูดหรือผิวมะกรูดตรงนี้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาขวดได้เลยนะ เขย่าเขย่าสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไปฉีดพ่นบริเวณที่จิ้งจกเขาอยู่นะคะ ฉีดได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ถ้าตรงไหนมีก็ฉีดได้เลยนะคะ หรือจะเป็นตามขอบหน้าต่างนะคะ เราก็ฉีดได้เลย เพราะปกติเนี่ยเวลาเราเปิดหน้าต่างก็จะชอบทับจิ้งจกพอดีทุกครั้งเลยนะคะ ให้เราฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฉีดครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน ถ้ายังมีจิ้งจกอยู่ในบริเวณนั้นก็ให้มาฉีดซ้ำได้นะคะ ลองทำดูค่ะ